ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ Apply ตัว router ของ Fiber Optic นะครับ มาทำ Network Security นะครับ โดยมาที่เมนู DHCP กันก่อนนะครับ จากรูปจะเห็นได้ว่านี่คือ IP ของ router Fiber Optic ของเรานะครับ แล้วก็ DHCP ผมไม่จ่าย range 50 ถึง 200 นะครับ ก็คือมันก็จะเวลาเราเสียบสายแลนหรือเชื่อม Wi-Fi ก็จะได้รับ IP อัตโนมัตินะครับ จากนั้นบางครั้งเนี่ยเรามี server ที่ตั้งในองค์กร อย่างเช่น ผมเคยไปวางระบบในสำนักงานบัญชีนะครับเขาก็จะตั้ง server มาทำ file sharing นะครับ แล้วก็ทำ server ของโปรแกรมบัญชีนะครับ ซึ่งเขามีความต้องการว่าไม่อยากได้ให้ server เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่อยากให้เรา server เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ทีนี้ผมก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะเราจะทำยังไง ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มมากมายนะครับ ก็เลยเกิดเป็นไอเดียตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเรามาที่เมนูอินเทอร์เน็ต แล้วก็ Security นะครับ แล้วก็ Firewall เราก็ on เอาไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ Filter มาที่เมนู IP นะครับ Filter ตัวนี้ ทีนี้จากเมื่อกี้นะครับ IP เราจ่าย range ถึง 201 นะครับ 200 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มบล็อก interface หรือว่าบล็อก IP ในช่วง 201 ถึง 254 นะครับ ซึ่ง IP ใน range ช่วงนี้นะครับเราเตอร์จะไม่จ่ายให้อยู่แล้ว แต่พอเรามาทำ server นะครับ เราก็จะมาบล็อก IP ชุดนี้เอาไว้ แล้วเราก็ต้องทำการกำหนด IP ตัวนี้ลงไปบน server ของเราเองนะครับ จากนั้นเราก็เขียนบล็อก IP range block SRV ก็ได้ Ingress เราก็เลือกได้ว่า LAN หรือว่าอะไร แต่ทีนี้เราเลือก any any ไปเลยนะครับ คือมันไม่ออกอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเรายังสามารถ ping กันภายในได้เจอนะครับ อันนี้จะเห็นว่าผม off rule ไว้อยู่นะครับ เราต้อง on ไว้ด้วย แต่นี้อยู่ในช่วงระหว่างที่ผม test ผมก็เลยเปิดปิดนะครับ คือเมื่อไหร่ที่ผม on เนี่ยครับ server IP 192.168.1.201 เนี่ยครับ จะออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ และเมื่อผม off ก็คือผมปิดฟิลเตอร์ตัวนี้ออก server 201 ตัวนี้ก็จะออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราก็ต้องทดสอบตรงนี้ดูนะครับ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรตัวใหม่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าผมก็จะมีทิปดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆกันนะครับ สวัสดีครับ